ขนมบิสกิตกรอบจิ๋วไร้มันโหแผ่นเล็กน่ารักมากขอดมหน่อยโหกลิ่นหอมมาชิมเลย กรอบมากหมดเนี่ยคละรสชาติ3ถุงไม่ถึง100 บาทขอเขา <laughs> อร่อยปะเป็นบิสกิตกรอบไร้น้ำมันไม่มีไขมันทรานนะจ๊ะบรรจุถุงขนาด80 กรัมส่วนอันนี้รสต้นหอมกระดูกหมูบาร์บีคิวหูน่ากินมากไปลองกันเลยจ้าเปิดกันเลยจ้าข้างในเขาจะเป็นบิสกิตเล็กๆแบบนี้ที่มาพร้อมกับถุงซิปนะจ๊ะเก็บได้ทั้งหมด9 เดือนลองกันเลยจ้านี่โรยต้นหอมเล็กๆแบบนี้นะเฮ้ยหอมดิ อร่อย ขออีกคำ <laughs> เพลินมากจ้ามาต่อที่2จ้าเป็นวาซาบิน้ำผึ้งนะจ้านี่อย่างนี้เลยป่ะลองกันเลยจ้า อันนี้ก็กลิ่นหอม <laughs> รสวาซาบิเตะจมูก <laughs> อร่อยนะกินเพลินมากนะจ๊ะกินได้เรื่อยๆเพราะเขาไม่มีไขมันทรานจ้านี่เหมาะมากนะจ๊ะสำหรับกาแฟหรือชาหอม กรอบ เรียบร้อยแล้วจ้าขนมบิสกิตกรอบจิ๋วไร้น้ำมันไม่มีไขมันทรานบรรจุขนาด80 กรัมนะจ๊ะแบบถุงแบบนี้เลยครับรสชาติหมดเนี่ยไม่ถึง100 บาทขอให้คำ อร่อยมากอร่อยกินของอร่อยเนาะตัวก็